แม่โคกพนมดีเนาะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ยุคนั้นคือสตรีเป็นใหญ่ เนาะ
อ
ก็คือเวลาเสียชีวิตน่ะ
ื ม
ก็จะมีเครื่องประดับ ที่ตัวเขามากมายมหาศาลเนาะพอ
ค่ะ อืม
เขาก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นเจ้าแม่โคกพนมดีเนาะหรือเป็นผู้นำของสมัยก่อน
อ๋อ
ยุคนั้นคือยุค 3,500 ปีถึง 4,000 ปีสตรีเป็นใหญ่เนาะ
โอ้
ก็พอต่อมาก็จะเป็นโครงกระดูกธรรมดาเนาะไม่มีเครื่องประดับเนาะ
อื มมีแค่โครงกระดูกโครงเดียวที่มีเครื่องประดับเยอะใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ก็เดี๋ยวไปด้านนู้นเดี๋ยวผมจะเปิดจอบรรยายให้ดูทีเนาะ
อ๋อค่ะ
ครับผมอันนี้ก็หลังจาก 4,000 ปีไปแล้วเนาะหลังจาก 4,000 ปีไปแล้ว ผู้คนที่บนโคกพนมดีเนี่ยที่อาศัยอยู่บนโคกพนมดีเนาะคราวนี้ทะเลเริ่มถอยห่างไปแล้วเนาะเพราะทะเลเริ่มถอยห่างไปคราวนี้วิถีชีวิตคนของคนโคกพนมดีก็เปลี่ยนไปด้วยเนาะ
อ๋อ ค่ะโอ
ก็
้
ต่อมาจากนั้นเราก็จะพบพวกเปลือกข้าวพวกกระดูกสัตว์ต่างๆเนาะพวกเก้งพวกกวางพวกลิงเนาะ
อื มค่ะ
คราวนี้เราก็รู้แล้วว่าวิถีชีวิตของคนโคกพนมดีเปลี่ยนไปเนาะ
ค่ะอ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือเป็นการเริ่มตั้งหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ก็อันนี้ ใช่ใช่ครับเป็นภาพจำลองเอาตั้งหมู่บ้านของโคกพนมดีครับ
อ๋อ อ๋อการที่กำลังริเริ่มผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่ในป่าแถบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ยังเป็นชาวบ้านสมัยโบราณเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ โอ้ เป็นป่าใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
อืม พื้นที่กว้างมากเลยนะคะโอ้
อันนี้ก็เป็นหลุมจริงๆเนาะที่ขุดลงไปจริงๆเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เจอโครงกระดูกแบบนี้เนาะแล้วไอ้ตรงนู้นก็เป็นชั้นเปลือกหอย
อ๋อ
แครงเราจะพบเปลือกหอยแครงหรือก้ามปูมากมายมหาศาลเนาะ
ค่ะ
แล้วอันนี้หลุมที่15นี่คือหลุมของเจ้าแม่โคกพนมดีเนาะ
อ๋อ
หลุมที่ 15เนาะ
ค่ะ อันนี้
เอา เดินลงไปได้ชั้นนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือบรรยายให้ว่าการฝังศพยุคที่1ยุคที่ 2
อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นการขุดของแต่ละชั้นดินนี่ก็คือแต่ละยุคแต่ละสมัยใช่ไหมคะไม่ใช่สมัยเดียวกันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ ก็น่าจะเป็นสมัย 4,000 ปีเนาะ
อ๋อ
คือ ยุคที่หนึ่งมันจะเป็นสมัยที่หนึ่งจะลึกหน่อย
ค่ะ
เนาะ
อ๋อเหมือนทับถมกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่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 ครับ ก็เดี๋ยวจะมีภาพบรรยายอยู่ข้างหน้าไอ้ข้างล่าง
อ๋อค่ะ งั้นก็คือโครงกระดูกที่เราเจออยู่ตรงนี้ก็คือลักษณะนี้หมดเลยใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าอันนี้เอามาจำลองให้เสมือนจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ที่คุณไปพบค้นพบจริงๆแบบนี้
ค่ะ
ครับผมเพียงแต่กระดูกจริงๆเท่านั้น
ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ถือว่าเจนโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มาเจอคุณตา คุณตาคือให้ความรู้แบบได้ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่จะเข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ของโคกพนมดี แนะนำให้มาเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มาแล้วไม่เจอคุณลุงนะคะ เดี๋ยวเจนจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ
อันนี้ก็เป็นการฝังศพของยุคต่างๆเนาะสมัย ในยุคที่หนึ่งก็จะลึกหน่อย
อ๋อ ค่ะ
พอยุคที่หนึ่งนี่ก็เหมือนกับว่ากลัวพวกสัตว์หรืออะไรเงี้ยจะมาคุ้ยเขี่ยกระดูกขึ้นไปเนาะ
อ
ต่อมาก็หลังขึ้นมาก็เริ่มพัฒนามาแล้วก็จะขึ้นมาเรื่อยครับ
ืม อ๋อถึงสมัยที่ 7
ก็จะมีตัวหนังสือบรรยายอยู่ด้วยครับ
ค่ะ นี่ก็จะเป็น ชั้นพื้นดินที่ขุดค้นพบเจอหลุมศพแต่ละสมัยนะคะ ตั้งแต่สมัยที่1ถึงสมัยที่7นะคะ จะอยู่ความลึกลดหลั่นกันไปนะคะ ตามชั้นแล้วก็ตามอายุของสถานที่แล้วก็บุคคลที่ถูกฝังไว้ในดินนะคะ นี่ก็จะเป็นป้ายบอกนะคะ ว่าหลุมฝังศพที่1เป็นของใครพบในปีพศอะไรและอายุประมาณเท่าไหร่กี่ปีมาแล้วนั่นเองค่ะ จะมีรายละเอียดบอกไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพจำลองที่ บ่งบอกแล้วก็ชี้จุดนะคะว่าศพหมายเลขอะไรพบอยู่ตรงไหนและก็พบอยู่ในลักษณะใดนะคะ แล้วนี่ก็คือ หลุมศพนะคะที่ขุดค้นพบกันจริงๆ เพียงแต่ว่า โครงกระดูกนะคะของจริงได้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของปราจีนบุรีนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้ที่นี่ก็เนื่องด้วยจากอากาศแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงนะคะ จะทำให้สภาพของกระดูกนะคะ ย่อยสลายไปตามกาลเวลาได้นั่นเองนะคะ เพราะว่า ลักษณะของโครงกระดูกเมื่ออยู่ใต้ดินที่ไม่มีชั้นบรรยากาศนะคะ แล้วก็ขุดค้นพบขึ้นมา จะทำให้โครงกระดูกถูกสูญญากาศ แล้วก็เกิดการสูญเสียได้นั่นเองค่ะ มีบอกหมดเลยนะคะว่า หลุมที่เท่าไหร่นะคะ ขุดค้นพบลักษณะไหนแล้วก็มีอายุ เท่าไหร่กี่ปีมาแล้วนะคะ บอกไว้ละเอียดมากๆเลยนะคะ ถือว่าวันนี้จะโชคดีมากๆเลยอ่ะ คือไม่คิดว่าจะได้เข้าชมนะคะ ทุกคนเพราะว่าพี่ๆที่มาก็คือบ่งบอกว่าไม่สามารถเข้าชมได้ อันนี้คืออะไรอะคะคุณลุง
อันนี้คือเป็นการฝังศพของเด็กในยุคนั้นครับ
อ๋อ
ก็จะฝังอยู่ในลักษณะอยู่ในหม้อดินครับ
อ๋อ อันนี้คือการขุดพบในหม้อดินเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยหม้อดินใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้
เป็นการ โครงกระดูกทารกในภาชนะดินเผาการส่งวิญญาณไปเกิดใหม่
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ นี่ไงทุกคน นี่นะคะ ได้ความรู้เพิ่มเติมอีกนะคะว่าในสมัยช่วงยุคเมื่อพันกว่าปีหรือ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมานะคะ มีการรักษาศพไว้แบบไหนบ้าง แล้วก็มีการทำพิธีฌาปนกิจศพ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าคนโตนะคะ จะทำในลักษณะไหนก็คือมีการบ่งบอกไว้อย่างละเอียดเลยนะคะ ถือว่ามีความรู้และได้ความรู้มากๆเลยนะคะ มาที่นี่ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นของเด็กนะคะ ที่ใส่ไหนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ยังมีโครงอยู่เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นจำลองนะคะ ไม่ใช่ของจริงนะคะทุกคน